จุดเด่นของร้านนอกจากแม่ค้าแซ่บแล้ว
อร่อยก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมคะจะแซ่บแต่งตัวอะไรยังไงถ้าไม่อร่อยคนก็ไม่มาที่ให้เยอะแล้วเป็นชิ้นใหญ่ๆใหญ่ทุกอย่างใหญ่ทุกอย่างที่ร้านเนี้ย
อ่า อ่าอ่า ครับ
อ่า <laughs>
ทำไมชื่อร้านนี่คือแซ่บแตกซิก
เนี่ยค่ะแซ่บ
แซ่บแตกซิกคือเหงื่อ
พริก เหงื่อแตกซิก
ไม่ได้แบบว่าเห็นแม่ค้าแซ่บแล้วอย่างอื่นแตก
<laughs> อันนั้นไม่แตกซิกแล้วมั้งอย่างอื่นมันจะแตก
อ๋ออย่างอื่นจะแตกอ๋อถ้าแตกซิกต้องมากินก๋วยเตี๋ยวมาถึงที่ร้านนี้
<laughs> ค่ะ
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยแซ่บแตกซีนะครับผมวันนี้ก็จะพามากินเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟนะครับผมเป็นเนื้อตุ๋นด้วยเขาบอกว่านอกจากแม่ค้าแซ่บแล้วมีเกาเหลาเนื้อที่แบบว่าโคตรเทพเลยอยู่ที่ดอนเมืองเดี๋ยวเราไปดูข้างในไหมว่าแม่ค้าจะเป็นยังไงแซ่บหรือเปล่าแล้วก็วันนี้เราจะสั่งอะไรกินกันไปตามมาครับผม ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วพี่ใบเตย
สวัสดีค่ะ ค่ะเตยค่ะ
เป็นแม่ค้าแซ่บของเราในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่า ความเป็นมาของร้านนะพี่ เริ่มยังไง
เริ่มยังไงก็คือพี่เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะก็คือตะเวนทานมาทั่วแบบทั่วประเทศเลยแล้วมันเป็นความฝังใจที่เหมือนเราอะเมื่อก่อนเราเข้ามาเขายากจนจนมากๆเลยแหละ
อ่า อืม
แล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่งเราไม่อร่อยอยู่นะเราไปกับแม่แล้วเราบอกแม่ว่าแม่หนูไม่อิ่มหนูอยากกินอีกชามได้ไหมแม่บอกว่ามันแพงลูกเพราะชามหนึ่งอะมัน30สมัยก่อน30แพงมากเลยนะ
30เมื่อก่อนคุณแพงนะ
มันแพงมากอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แม่บอกว่ากินได้แค่ชามเดียวนะลูกเดี๋ยววันอื่นค่อยมากิน
อ่า
เราก็ เราก็ฝังใจลูกว่าบอกว่าถ้าวันหนึ่งนะหนูมีเงินอ่ะหนูจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเองไปเลย
อ่าคือฝังใจว่าอยากจะกินแบบของอร่อยที่แบบมันแบบเยอะ
ใช่ เยอะๆแบบกินชามเดียวแล้วอิ่มไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ๆก็เลยมาเปิดร้าน แล้วก็จุดเด่นของร้านนอกจากแม่ค้าแซ่บแล้ว
อร่อยก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ความอร่อยถึงจะแซ่บอย่างเดียวไหมคะจะแซ่บแต่งตัวอะไรยังไงถ้าไม่อร่อยคนก็ไม่มา
อร่อย อ่า อ่า
นะแล้วความให้เยอะที่ให้เยอะแล้วเป็นชิ้นใหญ่ๆ
เยอะแล้วใหญ่
ใช่เยอะใหญ่คงคอนเซ็ปต์ไหมคะใหญ่ใหญ่ทุกอย่างใหญ่ทุกอย่างที่ร้านเนี้ย
เยอะใหญ่ ตรงก่อน อ่าอ่า ครับ
<laughs> การันตีว่าใหญ่ทุกอย่าง
ใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างนะ
ค่ะ
ใหญ่ตามไซส์แม่ค้าเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าเมื่อก่อนที่จะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คือเคยแบบใหญ่เหมือนกันคือใหญ่แบบ
ใช่ค่ะ
oversize เลย
หนัก100โลใส่กางเกงไซส์ 4XL
4XL
ใช่คนข้างบ้านบอกว่าท้องเหรอครับอะไรเงี้ยเราแบบฝังใจอ่ะ
อ๋อ กูไม่ได้ท้องกูแค่อ้วน
กูไม่ได้ท้อง
ถึงไม่ได้ทำกูแค่อ้วน
อย่างนั้นแหละก็ เริ่มลดแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วก็เป็นตัว
อ๋อ
test เองจนแบบว่า4 เดือนอะลงมาเหลือ55 กิโล
คือทำหลายอย่างมากกว่าที่จะมาถึงแบบร้านนี้
ทำหลายอย่าง ใช่ค่ะ
ทำไมชื่อร้านนี่คือแซ่บแตกซิก
เนี่ยค่ะแซ่บ
แซ่บ
แตกสิก็คือกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันกินร้อนๆกินร้อนๆกินเผ็ดๆเนาะเพราะที่ร้านอ่ะใส่พริกขี้หนูทุกชาม
ใส่ทุกชาม
ใช่ค่ะก็แตกพริกเหงื่อลงมาเนี่ยค่ะ
คือ ถ้าสมมติคนที่ไม่กินเผ็ดเงี้ย
ก็ต้องบอกค่ะบางคนบอกว่าไม่รู้ไงเคยกินที่อื่นมาไม่เหมือนที่ร้านเรากินไปจากเลยนะ
งั้นกูยกมือก่อนเลย กูไม่แดกเผ็ดกูไม่กินเผ็ดนะดีแล้วที่พี่บอกก่อนแตกพริกคือเหงื่อ
พริก เหงื่อแตกซิก
ไม่ได้แบบว่าเห็นแม่ค้าแซ่บแล้วอย่างอื่นแตก
<laughs> อันนั้นไม่แตกซิกแล้วมั้งอย่างอื่นมันจะแตก
อ๋ออย่างอื่นจะแตกอ๋อถ้าแตกพริกต้องมากินก๋วยเตี๋ยวมาถึงที่ร้านนี้
<laughs> ค่ะ
ก็อันนี้คือที่มานะของแซ่บแตกซิกก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอะไรแล้วก็จะกินอะไรกันบ้างไป อันนี้คือมาเต็มโต๊ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ให้พี่แนะนำดีกว่ามีอันไหนบ้าง
ที่หนึ่งของร้านเลยใครมาก็ต้องทานก็คือหม้อไฟ
อันนี้คือ อันดับหนึ่งของร้านเลย
ใช่ค่ะเป็นหม้อไฟเนื้อ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
250 บาทค่ะ
เยอะมาก
ใช่
อันนี้คือแม่งล้นขึ้นมาแบบข้างบนเลยนะเหมือนแบบปกติถ้าแบบผมไปกินอ่ะเขาจะเน้นแบบซดน้ำซุปน้ำซุปจะแบบล้นและแบบว่าเนื้อจะอยู่แบบข้างล่างๆอันนี้คือแม่งกองขึ้นมานี่คือเนื้อแม่งล้นออกมา
อ๋อ เนื้อ ใช่ค่ะ
จะมีสองแบบเนาะอันนี้เป็นเนื้อแล้วก็อันนี้จะเป็นหมู
ค่ะ เป็นหมู เราแยกหม้อชัดเจนนะคะ
สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อใช่ค่ะ
ก็มากินได้นะเขาจะใช้หม้อแยกกัน
มากินได้ ใช่ส่วนหมูเราก็มีพวกเอ็นมีใบพายมีเอ็นแก้วให้ด้วยนะมีซี่โครงไม่ใช่มีแต่หมูสดอย่างเดียว
มีใบพายหมูด้วยเหรอ่
ใช
เฮ้ยจริงเหรอมีใบพายหมูด้วย
ใช่
แล้วก็จะมีเป็นตัวตีนไก่ใช่ไหมที่พี่แนะนำจะเป็นอยู่ข้างหน้าเรานี้
ใช่ค่ะ นี่เลยคือแบบ signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งคือใครมาก็ต้องแบบกินมันละลายในปากอะค่ะไม่ต้องเคี้ยวเลย
ลายในปาก
ใช่แบบดุนดุนดุน ออกมาเลย
แดกได้ยันกระดูกเลยไหมพี่
ใช่ค่ะบางทีพี่กินทั้งกระดูกก็มีแบบหิวอะ
ก็มีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นลวกจิ้มเนาะมีลวกจิ้มมีสองแบบจะมีเป็นหมู
<laughs> ค่ะ หมูแล้วก็เป็นเนื้อ
แล้วก็มีเป็นเนื้อ
ใช
แล้วก็อันนี้ที่พี่เตยแนะนำก็จะเป็นแบบเส้นหมี่
่ ใช่เส้นหมี่ลวก
ไว้กินกับ
เกาเหลา
ตัวเกาเหลา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยว จัดการบนโต๊ะนี้ก่อน
ได้เลยค่ะทานให้หมด
หมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เอาให้หมดนะคะ
เอาให้หมดโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มาครับผมเริ่มแดกดีกว่า เขาบอกอันนี้อร่อยนะแต่เสือกแดกลวกจิ้มก่อนอันนี้เป็นน้ำจิ้มลวกจิ้มเนาะ เยอะทุกอย่าง นี่ อร่อยเลย อร่อยว่ะ ไม่มีแบบ ไม่มีกลิ่นพวกเหม็นสาบพวกเนื้อพวกเครื่องในนะ ไม่มีเลยของปลอมป่าวะ อันนี้เป็นปากหนามวัวนะอันนี้คือแบบว่าน่าจะตุ๋นแบบ เปื่อยมากอ่ะเพราะปกติปากหนามวัวมันจะแบบแข็งๆนะอันนี้คือแบบว่า แม่งนิ่มมากเลยนะ ผมชอบกินไส้มาก ปกติจะกินแต่ไส้หมูนะอันนี้เป็นไส้วัวปะ ไม่เคยกินนะ เนี่ยเนาะ ก็เหมือนไส้หมูอะ เค็มมาก หมูเยอะมากอ่ะดูเลย แล้วอย่างที่บอกอ่ะปกติเวลาเราไปกินแบบหม้อไฟอ่ะ มันจะเป็นน้ำล้นๆใช่ป่ะแล้วก็แบบพวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างล่างเลยอันนี้คือตักไปดูดินี่คือแบบดีอ่ะ โอ้โห โคตรเยอะอ่ะ หม้อนี้250 บาท บอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มอ่ะ เดี๋ยวชิมเนื้อก่อน อันนี้ก็รวมเหมือนแบบว่า อารมณ์เหมือนกิน ลวกจิ้มเนี่ยแต่คือใส่ลงมาอยู่แบบในหม้ออะไรเงี้ยเนาะเนี่ย เจ้มจนเลยอ่ะ ก็ เราจะลองไอตัวน้ำจิ้มอะไรนะเขาเรียกเต้าหู้ยี้ใช่ไหม ก็ เขาบอกว่า ใส่ เต้าหู้ยี้อ่ะมันจะได้แบบว่า feel เหมือนเรากิน ก๋วยเตี๋ยวเหมือนรสชาติโบราณสมัยก่อน สมัยตอนที่พี่เขายัง14ตอนนี้18เดี๋ยวมาลองดูเป็นไงอันนี้ไม่เคยกินเลยนะ ปกติมันต้องใส่ตามพวกสุกี้ป่ะ อันนี้คือแบบใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มันนะ เราไม่เข้ากันว่ะ อันนี้อร่อยมาก ชอบอันเนี้ย เยอะจริงๆอันนี้ถือว่า เรื่อง ปริมาณกับราคานี่ไม่สอดคล้องนะ หม้อนี้250 บาทผมบอกเลยว่าจริงๆอ่ะแม่งแดกได้สักประมาณแบบ3 คนยังได้อ่ะมันเยอะมากนะเนี่ย ยังไม่ได้ลองตีนไก่เลย นี่ เขาบอกว่า ละลาย เหมือนแบบ ลิ้นดุนๆนิดนึงอ่ะ หลุดออกมาหมดเลย พวกเครื่องในทุกอย่างโดยรวมแบบ โอเคหมดเลยแต่ผมว่าลูกชิ้นอ่ะมันเค็มไปหน่อยนะในส่วนตัวนะ ลูกชิ้นมันออกแนวแบบ หมักเครื่องเทศ น่าจะแบบ ส่วนตัวผมคิดว่ามันแบบจัดไปหน่อย นี่คือแบบ คนเดินเข้าเดินออกตลอดอะ ตอนแรกนึกว่ามีดีแค่แบบว่าแม่ค้าแซ่บคนมาดูนมอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้คืออร่อยนะ แล้วคือที่สำคัญคือแม่งให้เยอะมากผมบอกเลยว่ามาสั่งนี่อย่าวู่วามนะจบชีวิตได้เลยนะเนี่ย เยอะจริง <laughs> ตอนแรกมาถึง พี่เตยเขาบอกว่า อยากให้แบบลองทำ challenge กินไอ้หม้อไฟเนี่ย5หม้อตอนแรกก็ถามว่าหม้อแบบไหนเขาก็ชี้ไปให้ดูหม้อแบบนี้ใช่ไหมแต่ยังไม่เห็นตอนวางเครื่องนะเราคิดว่าเฮีย5หม้อ น่าจะได้หรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพราะว่ามันจะมีเมนูอื่นที่พี่เขาอยากจะแบบแนะนำให้ลูกค้ามากินอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเอามาหม้อนึงก่อนละกันแล้วก็เอาแบบอย่างอื่นมาให้แบบว่าดูหลากหลายใช่ไหม เจอไอ้นี่ไปหม้อเดียว โอ้ ไปไม่ถูกเลย อันนี้คือเนื้อนะนี่หมดแล้วหมูนี่คือก็พองไปหน่อยแล้วเนี่ย เราตากล้องกินแต่แบบเนี่ยเนื้อแบบอย่างนี้เลยอ่ะคือมันล้นออกมาแบบถึงขอบแบบ เยอะมากอ่ะ แล้วก็ที่สังเกตคือหลายๆโต๊ะที่เขามากินเนี่ยเขาจะสั่งไอ้ตัวนี้จริงๆนะแต่ว่าเขาจะมากันแบบว่า2คนอย่างต่ำ ไม่มีใครมาสั่งแดกแบบหม้อเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่บอกก็คือนี่เต้าหู้ยี้อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเขาเลยนะก็ยังงงๆว่ามันเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ว่า อร่อย มันลงตัว มันแบบเค็มๆมันๆด้วย รสชาติโดยรวมก็ ดีเลย รสชาติดีอาหารให้เยอะราคาไม่แพงแล้วก็บริการดีเนาะ มาอุดหนุนกันได้อันนี้ร้าน แซ่บแสบดักไม่ใช่ แซ่บแตกซิก อยู่ที่ ดอนเมืองก็จะทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเนี่ย เยอะมาก ก็ อันนี้ผมกินแค่ <laughs> หม้อไฟกับเนื้อ หมด2อย่างไงพี่ไม่ไหวจะเคลียร์เยอะจริงๆ
เยอะใช่ไหมคะ
เยอะมากเยอะมากแล้วก็เห็นพี่บอกว่ามีขนมตาลด้วยคุณแม่ทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรแบบว่าตั้งแต่พี่กินสมัยเด็ก
ตั้งแต่ตอน เด็กๆเลยเพราะว่าทำเลี้ยงขึ้นเลี้ยงเรามาจนโตทุกวันเนี้ย
อ่า
เพื่อขนมตาล
อ๋อ ก็จะมีขนมตาลขายอยู่ข้างหน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะ
กี่บาทที่ห่อหนึ่ง
คือกล่องหนึ่ง30 บาท
กล่องหนึ่ง 30 บาทเดี๋ยวเราก็จะซื้อพี่เขากลับด้วยกล่องหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวอันนี้คือเหลือเดี๋ยวฝากพี่ห่อ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ให้หน่อยโอเคก็ฝากร้านด้วยนะผมแตก
แตกซิกค่ะเนี่ยดูสิแม่ค้ายังเหงื่อเลยเนี่ยแซ่บแตกซิกค่ะ
แซบแซบแตกซิ อันนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
<laughs> อยู่ที่ดอนเมืองค่ะ
ดอนเมืองก็เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารเนาะ
ใช่อยู่ปากซอยเลย
9 โมง ปากซอยเลย9โมงถึง
9 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มก็พี่ก็อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันค่ะ
เพราะจะมี FC พี่มา เนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ
มาเยอะเลย <laughs> ก็มาขอถ่ายรูปมาอะไรกัน
เพ ราะตอนแรกอะผมพูดไปผมว่าเฮ้ยตอนแรกเห็นจากในพวกโซเชียล
ค่ะ
เห็นแบบอุ้ยแม่ค้าแซ่บอะไรอย่างงี้ผมดูแล้วเอ้ยคนน่าจะมาดูอ่ะอย่างนั้นอ่ะนะแต่พอมาลองแล้วผมว่าแม่งทั้งคุณภาพแบบราคาคือแบบ
ใช่
ผมว่า ต้องมาซ้ำอ่ะพี่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะคอนเซ็ปต์นะคะกินถึงตอนเที่ยงจุกถึงค่ำ
จุกจริงจุกจริงอันนี้ไม่ไหวนะกินไปแค่2อย่างไม่ไหวแล้วงั้นขอบคุณพี่มากๆนะครับผมวันนี้
<laughs> ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะไว้เทปหน้าไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า